มาเข้าร่มมันร้อน แล้วก็ปวดหัว
เอาอยู่ต่อไป
แดดร้อนจัด
วางแดดนี่หยุดก่อนเดี๋ยวก็ร้อนบ่น
นั่งเข้าไปข้างในร่มๆตรงแก้วน้ำมันแหละ ร่ม
เนื้อคางดำ เนื้อปลานิลนี่
ทำอะไรลูกชาย ร้อนหรือเปล่าลูก มาตกปลานี่ร้อนหรือเปล่า ถามไม่พูดเล่นอะไรก็ไม่รู้ตี ใบกล้วยนั่นแหละ ร้อน เฮ้ย
ว่าจะของขนาดนี้
ร้อนขอมตัวดำ ไม่ขอมยังดำเลยไม่ขาวมีเงินซื้อครีมทาหรอ
ทีมซ่อมรถเอาป่ะ
ทำไมเมียมึงเหรอทา โอ้ ประมาณ
ตัวไม่หมานได้ไง ไม่หมานก็คือดางเปล่าตัวไม่หมาน
หมานก็5 4 5ตัวไปเงี้ย เขาเรียกว่าหมาน อันนี้เขาไม่เรียกว่าหมานหรอก2ตัว หมานต้องได้เยอะ ติดด่าง4 5ตัว6ตัวหมาน
แม่ มีทีเดียวก็หักละ